สวัสดีครับพบกับผมน็อตนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนมายากลสับเปลี่ยนไพ่นะครับ เย้ นี่ดู เห็นนะ ถ้ามองไม่ทันก็ replay ดูใหม่นะครับ โอเค เรามาสู่ช่วงการสอน ก็คือเราต้องมีการ์ด2ใบ การ์ดหรือไพ่ก็ได้นะ ไม่มีไพ่ก็เลยใช้การ์ดแทน นี่ก็คือเราต้องมาซ้อนกันอย่างนี้ให้เนียนๆ เห็นไหมซ้อนกันให้อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ให้ดีดนิ้วอ่ะ ดีดนิ้วเลยนะ ถ้าดีดไม่เป็นนี่เล่นไม่ได้ แต่คงดีดเต็มไปหมดแล้วแหละ หนึ่งสองฮึบ นี่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ทำอย่างเงี้ย จะได้รู้การเปลี่ยนแปลง เห็นไหม ก็คือต้องดีดนิ้วอ่ะ อย่างเงี้ย เดี๋ยวดูนะ ก็คือต้องเอาไอ้ใบเนี้ย นะไว้ข้างหลัง เวลาเราดีดปุ๊บไอ้ใบเนี้ยมันก็จะถูกส่งมาข้างหลัง โอเค เดี๋ยวให้ดูอีกรอบ หนึ่งสองสาม นะ ใบนี้ถูกส่งมาข้างหลังแล้ว ก็คือถ้าเราดีดเนี่ยมันจะมาข้างหลังโดยอัตโนมัติเลย ก็คือเนื้อการ์ดเนี่ยต้องดี ไม่ต้องดีก็ได้ แต่ว่าต้องมือเนี่ยต้องเปียก แต่ถ้าลื่นเนี่ย ถ้าลื่นก็ ไม่ได้ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ถ้าลื่นอ่ะ ถ้าลื่นมันก็จะเล่น มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เห็นนะ มือผมเริ่มลื่นแล้ว เมื่อกี้ไปชุบน้ำมา แต่ก็ยังเล่นได้อยู่ ไม่ใช่ปัญหา โอเค ถ้าใครชอบการสอนมายากลของผมครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แม่